ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກະທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພໍ້ກັບຊ່ອງບ່າວທິງ Channel ຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກະໄດ້ມາງານບຸນຢູ່ບ້ານຫຼັກ 43 ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຫ່າງຈາກບ້ານເຮົາກະປະມານຢູ່ 10 ກວ່າຫຼັກເນາະ.
ເກີດໂຕຈາກຟ້າຜ່ານີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ໜາວ ໜາວ. ມາເດີ ເຮົາຊິລອງເຂົ້າໄປແຫຍ່ກັນຢູ່ທາງເຂົ້າເນາະທຸກຄົນເນາະ. ລົດ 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 ຍາວເລີຍຫວາ? ໂອ້ ມີແຕ່ສາວເຊັກຊີເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ຍ ໂສດບໍ່ນີ້? ບໍ່ໄດ້ໂສດ ຂໍສຽງແດ່.
ເຂົ້າເລີຍປະ?
ຮະ?
ຄົນຫຼາຍຂະໜາດທຸກຄົນເລີຍ ແອອັດຂະໜາດ.
ໂອ້ຍ.
หนักหนาพี่ขอสัญญาจริงแท้พี่ขอสัญญาจริงแท้ จริงแท้
กินเด้อไปกินเด้อมา 5,000 เด้อ
สวยสวยสวยพี่น้องของสวย แต่ยังหน่อยนะกับเขาหูกับเขาไงเป็นสาวหน้าขาวหูแหล่ปะทองมาแต่แท้แหล่เหมือนโต
คนโคตรร้ายเลยทุกคนเลย
เอาคนดีเอาอย่างเอาบอกลูกไอ้น้องมาสวยท่านนางมางามท่านน้องท่านน้องมีแฟนแล้วไปมีนะไปมีแฟนแล้วไปเอาไปคนรอสบายเอาไปพอแล้วนะเอามาน้องมามาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไปถึงเมืองบางกอกคุณพี่เป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ได้น้องไปน้ำพี่บ่ได้น้องสิบ่ได้สมองพี่จะพาไปเที่ยวเราก็เที่ยวพาที่ใส่ใจใจอายแม่แน่นอนมันอาจารย์ร่วมงานนา
ไม่เป็นไร
อาจารย์ร่วมงานนาพี่ขอสัญญา
ว่าจะมาเจองานหมากอีเต้าเลยเห็นอีเต้าเสย
เลิกคุยเสียมาเธอ เพื่อเช่าคนเดียวเลยคนนี้ล่ะ
บ่มีเนาะมีแต่ล่ำ ตอนที่หนึ่งคิดว่าล่ำเรื่องให้กันอ่ะ
จะไม่ทิ้งเธอเท่านั้น
บ่ฮู้ว่าสิสร้างรายได้ได้บ่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามีเพลงอะนะ
รักจริงโดยแม่มาพ่อแต่รักบางนอที่พอมายิงพี่เบาในโซ่จึงสิ่งก็จะดูนิ่งๆก็จะยิ่งผมอายเดี๋ยวให้มันเซ็ตไปเซ็ตไหลเธอที่มาในพวกจะได้ซาเจ็บนะซ่าเว้ย
เขาถ่ายอันนั้นบ่ได้ติ
ฮะ
เขาเล่นอันนั้นบ่ได้ติเขาเล่น
ฉันเลิกคุยสักอำเภอ เพื่อผมคนเดียวนะจริงไหม เธอจะไม่แลกกับใครจะยกให้ผมไปทั้งใจจะมีแค่ผมเท่านั้น จะเอาพวกแค่คนเดียวไม่ทำให้เสี้ยวเพื่อเลี้ยวหัวล้อแน่นอน จะบอกว่ารักบางอ่อนจะบอกฝันดีก่อนนอนให้เธอไว้ใจได้เลย
สาวสาว โลเบียนก็ตื้อแล้วโหล คนหลาย
สาวอีสานเป็นคนหาเทเห็นบ่าวค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนหาเทเห็นบ่าวค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้นแต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็นแต่ว่าค่ะแม่น้ำอายบ่เป็นอยากให้สองน้องแม่ได้กัน เอ น้องเป็นสาวอีสานน้องฟ้าจินได้เห็นสุรินทร์ที่นี้น้องแสนปลื้มน้องเป็นสาวอีสานน้องฟ้าจินได้เห็นสุรินทร์ที่นี้น้องแสนปลื้มดินแดนมีเพลงน้องกันตรึมน้องเป็นสาวเห็นบ่าวน้องกันตรึมอยากให้เจ้าพึมพึมเป็นภาษาคำแม่ ต้องมนเขาแล้วดื้อนี่ดื้อโดนของดีของเขาแน่แน่ต้องมนของเขาดื้อนี่ดื้อโดนของดีของเขาแน่แน่จ้องตายันสาถึงใจแท้จ้องตาจะเต้นเป็นตักแท้ผู้บ่าวข้าแม่อีสานตา ต้องมนเขาแล้วดื้อนี่ดื้อโดนของดีของเขาแน่แน่ต้องมนของเขาดื้อนี่ดื้อโดนของดีของเขาแน่แน่จ้องตายันสาถึงใจแท้จ้องตาจะเต้นเป็นตักแท้ผู้บ่าวข้าแม่อีสานตา แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆ หน้าเหมือนแขก ตากลมผมยาว ผิวพรรณก็ออกสีขาวๆ ความสูงความยาว 180 พอดี หุ่นบางร่างเดียวลองซอง ใส่เส้นทอง 10 บาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศี 25 พอดี อายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บ้าน เขามาในงานเขาภาษาน้ำทอง บรรยากาศทำให้สองต่อสอง สบตายืนมอง เขาจะต้องถ่ายเอา จากนั้นเขามาชวนเข้ามาจีบ ฉันพาเขารีบไปบ้านไม่กี่นาน เห็นพ่อแม่เขากัน สาวน้ำพองมางานดวงนั้นเลยไป อายเขาคงเขาชวนกันมาโฮ มานำกันคงโตเขาโชว์สิ่งทำแล้ว เห็นแฮงแล้วน้ำคนอยู่ทางใด เขาทิ้งงานให้ ได้บริการ บ่คืนบ้าน บ่คืนบ้าน
ขอสຽงพี่น้อง ขอสຽง
สดๆ ต้อนรับพิธีกรด้านหน้าเวทีนะพี่น้อง
มาสะท้อนแสงนะเดี๋ยวนี้
ขอสຽง ขอสຽงให้ทั้งใส่พี่น้อง สຽงพี่น้องเด้อพี่น้องเนาะ พี่น้องซาวละ 43% ขอสຽงตบมือ
จะนอนมาเต้นสองคนให้บักตุ้ยจับ
แสงนภาแน่พี่น้อง
อ๋อ เอาเต้นแต่เพลงหนึ่ง โอเค เอาจากนี้มาไปได้บ่ มันผิด บ่ได้
สบายดีพี่น้อง ทุกแขกทุกภาคส่วน มิตรบ่แคนแฟนบ่
กล้องเหรอ
สิเป็นพระอาจารย์ที่เป็นอำนาจการปกครอง
เข้ากล้องต้องแจกเฟซนะ
ทุกภาคส่วนที่ได้ประกอบเสียงกับทีมงานเสียง
มีแต่ใจบ่
เอาแนวดีๆ มาฝากพี่น้อง
มีแต่ใจ
เอาแต่แนวบ่คัก เอาแต่แนวแดง ว่าสัตว์ปีนี้ต่างปีกาย ว่าสัตว์พี่น้อง หัวใจบ่กินยา เพิ่นว่ามาไต่กัดบ่เห่า เต่าตายบ่ดี เจอหมู่แล้ว เป็นบ่งขอให้หน้าสะดี
เก่า
สบายดีบ่พี่น้อง สบายดีบ่ ຝາກໄປເປັນສອງຜົນງານວ່າຊັ້ນ ທາງຕາຂອງໄປເມື່ອກີ້ ກະຊິວ່າຂອບອົກຂອບໃຈອີກຕົງນັ້ນໄດ້ເປັນພິເສດ ມິດໝໍແຄນແຟນໝໍລຳເດີ ຜູ້ທີ່ຊິໃຫ້ເງິນ 10,000 20,000 ກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນຮ້ອຍລ້ານພັນລ້ານກັບບ້ານກໍແລ້ວກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທີ່ວ່າບຸນຫຼາຍສາຍຍາວ ທາງອາຈານສາຍພິນ ສິລິວັນ ໄດ້ນຳທີມມາຮັບໃຊ້ໃຫ້ທາງພີ່ທາງນ້ອງເຮົາມື້ນີ້ ຄືວ່າມີການພາກພູມໃຈອີກຢ່າງຍິ່ງວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັ້ງແລກແຫກໝາຍໃນຊີວິດຜູ້ຂ້າກໍດີ ໄດ້ມາຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວພີ່ນ້ອງທາງບ້ານຫຼັກ 43 ທາງບ້ານຫຼັກຊຽງຄະບອນ ແຕ່ວ່າມີການມີງານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ວ່າຊິຍ້າຍເຮືອນເກົ່າເປັນເສົາເຮືອນໃໝ່ ສຸກສັນວັນເກີດ ແຕ່ວ່າເປັນບຸນບ້ານບຸນແອວກໍແລ້ວແຕ່ວ່າຊັ້ນ ຢາກຕິດຕໍ່ພົວພັນທາງທີມງານສາຍພິນເຮົາ ສາຍພິນສິລິວັນເຮົາວ່າຊັ້ນ ສຽງພິນທອງເຮົາວ່າຊັ້ນເນາະ ສຽງໜ້ອຍດຽວວ່າຊັ້ນ.
ໄດ້ລຳຈັກບາດໜຶ່ງນະ ຈະໄປເຕັ້ນ
ໂອ້ຍ ຂອບອົກຂອບໃຈ
ໄວລຸ້ນ ໄວລຸ້ນເຕັ້ນນຳກັນ
ວ່າ
ຜູ້ໜຶ່ງນະ ກໍເຂົ້າໄປ
ບໍ່ ຖ້າວົງອີກອັນໜຶ່ງ ຖ້າເພງໃໝ່
ລືມຊື່ເຈົ້າຂອງ
ຖ້າເພງໃໝ່ອີກ
ປະກາດຫາເມຍອາຈານພູວົງ ແລະກະຂັນຕິງ ຕິງ ຕິງວ່າຊັ້ນນະ ນາງຕິງບໍ່ ຫຼືສາວຕິງ ຫຼືທ້າວຕິງບາດນີ້ ໂອ້ ທ້າວຕິງ ໂອ້ ປະກາດຫາເມຍ ໂອ້ ຕາມໄປຢູ່ໃຈໃດກັນນະ ມາຫາກັນເຖິງໜ້າເວທີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂອ້ຍ ຂອບຄຸນຂອບໃຈເພິ່ນປະບຸດວ່າເມື່ອກີ້ນີ້ ນຳທີມກໍຊິແມ່ນອັນນ່າ ທ່ານຕິງນີ້ແຫຼະວ່າຊັ້ນເນາະ. ປະກາດຫາ ປະກາດນີ້ຊິເມືອປາກັນບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດນີ້? ປະກາດຫາເມຍຂັນທອງ ແລ້ວກໍອັນຜູ້ຊື່ຕິງມັນບໍ່? ໂອ້ ປະກາດຫາໄປພໍ້ຢູ່ລຳວົງເດ້ ຊິພໍ້ຢູ່ໜ້າລຳເລື່ອງບັດນີ້. ໂອ້ ເບື້ອງນີ້ກະວ່າແນ່ເນາະ ຂອງປະກາດແລ້ວກະຍ່າງເດ້ງໆໄປວົງດົນຕີພຸ້ນວ່າຊັ້ນ. <laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ວ່າຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງຂໍສຽງອັນນ່າ ເພິ່ນວ່າອັນມັກອັນນັ້ນລຳເລື່ອງຕໍ່ກ່ອນບໍ່ວ່າຊັ້ນ ມິດອິມສິມວ່າຊັ້ນ ສົງໄສຢາກຟັງຄອນເສີດຕໍ່ວ່າຊັ້ນ ຈາກສາຍພິນທອງເຮົາມອບໃຫ້ເນາະ. ສອງນັກຮ້ອງສີ່ຜົນງານເພງມອບໃຫ້ກັນແລ້ວກັນ ຂໍສຽງ ຂໍສຽງຕ້ອນຮັບນັກຮ້ອງຂ້ອຍແດ່ກໍໄດ້.
ແລ້ວກໍມີຄົນໜຶ່ງຖ່າຍເທິງນະ
ລະເຫັນລຳຊີໄຫຼລົງ ອ້າຍມາຢືນຄອຍມອງ ມາຢືນຈ້ອງຢູ່ລິມທາງ ລະມາຊິຕົນສາວນາງ ຄືເຂົາປານໍຮັກໄກ ມາຢືນໄຫ້ຢູ່ຝັ່ງທີ່ ອ້າຍຄົນຈົນຜູ້ນີ້ ຢາກມີສ່ວນຢຽວຢາ ຫາກເຂົາບໍ່ຄືນມາ ເຊັດນ້ຳຕາສາເດີນ້ອ ເອົາລຸກຂຶ້ນມາຟ້ອນນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງຫຼັກ 43 ພີ່ນ້ອງບ້ານໃກ້ຊິດມິດໃກ້ຄຽງ ພີ່ນ້ອງຊາວເມືອງປາກຊ່ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ.
ມາສະທ້ອນແສງ.
มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลัง คิดฮอดความเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เขาความกระปอดก็รักพี่ยังเคยเจอ ดวงใจพร่ำเพ้อ เห็นเธอพี่เคยร้าวราน แต่มาวันนี้เขาไปไม่กลับ เขาลาไปแล้ว เปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยลง จะย้อนคืนคงไม่มี ดังลำน้ำชี ไหลไปไม่มีย้อนมา ຂອບໃຈເດີ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.